สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างมอสชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการติดตั้งอุปกรณ์นะ เป็น วิธีวัดแคมนะ ที่เป็น EP 2เนาะนี่นะ ก็อันนี้เป็นฝั่ง ID นะ ได้ทำการติดตั้ง อุปกรณ์ มาดู นี่ฝั่ง ID ใส่ ID ง่ายๆ ติดตั้งง่ายๆ เครื่องมือเขาใช้ง่ายครับน้องๆ ใส่ละเสร็จแล้ว มาต่อกันตัวที่2นะ ตัวที่2ก็ใส่ง่ายๆเหมือนกัน สบายมาก ก็เป็น จะติดตั้งแดนเกตเข้าไปแล้วนะ ดูนะ ใส่ก็ยกขึ้นก่อนนะ แบบนี้นะ ใส่เข้าไป เพื่อไม่ให้เข็มงอนะน้องๆ ประมาณนี้ ให้ดูฝั่งไอดีว่าเราติดตั้งไง จะได้เห็นกันชัดๆ เหม็นอะไรวะ เหม็นไหมอะไรวะ อ๋อ โอเค พักก่อน Let's go ก่อนที่เราจะใส่แดนเกตนะครับเราก็ทำการเซตศูนย์ก่อนนะครับ นี่เซตศูนย์นะ แล้วเราใส่เข้าไปนะ <coughs> นี่นะครับ16 ถึง 17นะครับ มิลลิเมตร ก็ จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่เรา จิ้มนะครับก็คือตำแหน่งซ้ายขวาตรงนี้นะครับก็คือทำไงก็ได้นะครับให้แขนตัวนี้ยืดออกมาน้อยที่สุดนะ แล้วก็ ถ้าเราไปจิ้มตรงนี้ใช่ไหมมาดู ไอ้กระเดื่องเนี้ยมันก็จะโดนเข็มเราใช่ไหมครับ แต่องศาที่เราตั้งลงไปเนี่ยคือเป็นองศาของแกนวาล์วนะ แกนวาล์วเราอยู่อย่างนี้เราก็ตั้งเข็มเราอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าแกนวาล์วเราอยู่อย่างนี้แล้วเราจิ้มเข็มไปอย่างนี้มันก็จะคลาดเคลื่อนนะ เข้าใจป่ะครับโอเค ตามนั้น ก็ไปต่อกันด้วยการติดตั้ง timing ดิจิตอลนะครับ เป็นตัวนี้ โอเคเรื่อง ไป ต่อด้วย วิธีติดตั้งอุปกรณ์ timing ดิจิตอลตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะใช้ลูกบล็อกนี่ต่อ อันนี้เป็นน็อตเบอร์17นะ เราก็จะทำการ ใส่เข้าไปอย่างนี้แต่เห็นไหมครับว่ามันหลวม นี่นะ ชัดๆนะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่เพื่อกันมัน กันไม่ให้มันมี clearance นะ ที่ใส่เข้าไป ลูกบล็อกเก่าก็จะใส่หนาหน่อย <laughs> ไม่ขยับแล้วเห็นปะ ที่ตัวที่แถมไปก็จะมีตัวนี้ไปด้วยนะ เราก็ทำการยึดก่อนเลย ล็อกให้แน่นนะ ดันเข้าไป วิธีรัดอันนี้ก็คือห้ามขันหนีบห้ามขันเบียดฝั่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ก็คือต้องให้มันอิสระที่สุดนะครับ เนี่ยเราปล่อยไว้เห็นไหม มันไม่มีการ โดนบังคับนะ เราก็ทำการค่อยๆขันเข้ามา นี่ รัดนะโอเค พยายามห้ามให้มันบิดไปทางไหนทางนั้น โอเคก็การติดตั้ง timing ก็มีแค่เท่านี้นะครับแล้วก็ โอเคก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีวัดแคมนะครับ เล็กๆน้อยๆก็คือเป็นวัดแคมแค่4มุม ว่า วัดแคมแบบใช้ timing ดิจิตอลเนี่ยต้องไปทำยังไงต้องไปดูต้องไปแปลค่ายังไงเนาะ เราก็จะใช้ในแอปเนี่ยแปลค่าให้ บางคนไม่รู้บางคนที่รู้แล้วก็กดข้ามได้ครับก็ ขั้นตอนแรกก็จะใช้เป็น TDC นะเป็นวิธีตั้งหาศูนย์ไตบน เอาเลยไหม เอาเลย นี่หมุนเข้าหัวเทียนนะ โอ้ยทำไมมันยาวปะ ก็ ก่อนที่จะใส่นะครับก็เซตศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ เซตศูนย์นะ เพื่อเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเราจะได้หมุนหาตัวเลขสูงสุดนะ หมุนขึ้นมาในหาตัวเลขสูงสุดก็คือ ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสูงสุดของเราก็คือ จะเป็นตัว 18.90 นะครับเมื่อกี้นี้เห็นแบบๆ เราก็จะทำการเซตศูนย์ที่ตัวนี้นะ set zero นะครับ แล้วเราก็จะทำการเอา dial gauge ตัวนี้ออกนะ เพราะว่าเรายืมมาจากตัวนี้นะพอดีเรามี2ตัวเราไม่ได้เตรียมมา โอเค แล้วใส่เข็มเหมือนเดิม เซตศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจาก การหมุนอะไรของเรามันก็จะ ช้าหน่อย อันนี้ก็เริ่มเลยนะ โดยเราจะใช้แอปตัวนี้เป็นตัวคำนวณนะ นี่นะครับ กดจับไงวะ ใช้แอปอยู่ไหนวะน้องๆนี่นะแอป xtuner นะเปิดขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ Camshaft นะน้องๆ เราวัดโดยใช้ตัวนี้เราก็จะใช้ในโหมดดิจิตอลนะครับมันก็จะมีอันนี้ใช้เพจวัดองศา อันนี้เป็นตัวนี้ digital gauge ก็คือ อันขวาสุดก็จะเป็นวัดที่ฝาสูบอย่างเดียวคือเอาตัวนี้มาเกาะที่นี่ มาเกาะที่น็อตแคมตัวนี้ อันนี้เราจะเริ่มเลย อธิบายเยอะไปป่าวะ อะไรอย่างเนี้ย
เอาละ
ต่อไปก็เป็นการจะวัดหามุม ก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงที่ศูนย์ใต้บนเนาะ TDC เนาะ มันจะเรียกว่าดูดอัดระเบิดคายนั่นเนี่ยก็ตามนั้นก็คือ จังหวะที่เราหมุนไปทีแรกเนี่ยจาก TDC นะ จาก mark กูมั่วป่าวะ จะไม่อธิบายเยอะไม่ไปมากกว่านี้ ก็คือ จังหวะที่เราหมุนไปครั้งแรกเราก็จะเจอ จังหวะวาล์วไอเสียเปิดนะ เราจะอ่านที่เนี่ย1 มิล เราจะอ่านที่ตัวนี้ยก1 มิลแล้วเราจะมาอ่านที่ตัว องศาว่าไปเท่าไหร่นะไปเลย มั่วชิบหาย เท่าไหร่เนี่ย135.7นะ ใส่เลย44นะ แล้วก็หมุนไปดูระยะยกสูงสุด ของวาล์วเสีย นี่ก็จะยกเท่าไหร่ 6.9 6.91 นะครับ ในระหว่างที่วาล์วไอเสียกำลังลงมานะครับจะเห็นได้ว่าวาล์ว ID กำลังเปิดนะ เราก็จะอ่าน ID เลย1 มิล ดูตรงนี้340นะครับ.6นะ340.6เท่ากับ 19.4 TDC overlap เราก็จะอยู่เท่ากับ19กับ 2.5 TDC overlap นะ จังหวะ overlap ของเราเนี่ยวาล์วยกจากฝาเนี่ย 1.9 มิลนะแล้วก็ฝั่งไอเสียก็ยกเท่ากับ 2.56 นะ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่ไอเสียปิดนะ จังหวะไอเสียปิดนะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย 25.5 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Max Lift Valve ของ ID นะ วาล์ว ID ยกสูงสุดนะครับ เป็นวัฏจักรก็คือดูดจังหวะนี้ ดูด แล้วก็กำลังจะอัดนะครับ วาล์ว ID กำลังจะปิดนะ ทำไมเราต้องอ่านที่1มิลนะครับ ก็ เพราะว่าอากาศมันไหล ตั้งแต่เริ่มยก1มิลนะครับ โอเค ก็ ID ปิด ก่อนจะปิด1มิลเราก็จะอ่าน เท่ากับ 220.2 นะครับ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป 220.2 นี่ เราจะได้มุมประมาณนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะ ID เปิด 19.4 นะ 19.40 ID ปิด 40.2 แล้วก็เป็น ไอเสียเปิด 44.3 ไอเสียปิด 25.5 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันว่างๆ สงกรานต์ ร้อน ไม่มีน้ำเล่น คอแห้ง ตามนั้น